วันแหละครับผมเนาะอาจจะส่งมั่ง เพราะว่าบางทีก็ไม่มีเวลาเลยนะครับผมเนาะบางทีก็ไม่รู้จะอันนี้เลยนะครับเนาะบางทีเราก็คุณแม่นะครับขอบคุณนะครับที่มามอบส่งใจ24ดวงนะครับผมเนาะน้องอินดี้ก็บอกว่าเป็นตามวนแท้จ้านะครับว่าส่งกำลังใจจ้าครับทำงานนะครับผมเนาะ พี่ดา ก็ทำงานไม่ค่อยมีเวลานะครับผมเนาะ ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมเนาะช่วงนี้ก็หลายๆท่านครับผมพี่พนพรก็สวัสดีจ้า น้องสาวนะครับผมเนาะน้องก้อยก็สวัสดีทักทายจ้านะครับพี่วรวุฒิก็สวัสดีทักทายพี่พันธพรมากิงสวัสดีครับผมเนาะเข้าก่อนก็ได้นะครับพี่ดาลี่เนาะ พี่หลางบอกว่าสวัสดีจ้านะครับน้องนุสรจ้านะครับน้องตุ้งติ้งก็น้องนุสรตุ้งติ้งร้องเพลงให้ฟังก็ได้จ้านะครับยังอยู่น้ำกันอีกโดนอยู่เนาะ <laughs> ไอ้ต่อยเพิ่งเปิดบ้านเองเนาะแป๊บเดียว น้องคำไหลสวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่คำไหลคนหล่อด้วยนะครับผมเนาะพี่คำไหลก็ตามหาเวลานาทีได้นะครับกอดพี่คำไหลด้วยนะครับผมเนาะน้องก้อยก้อยในเด้อพี่สาวผมเบ้าต่อยจำได้สวัสดีค่ะทักทายก่อนนอนครับผมสวัสดีครับพี่กิตพงศ์สวัสดีทักทายจ้าก่อนนอนได้จ้านะครับผมเนาะ <laughs> ผู้ใดเนาะลืมกดได้เนาะ สวัสดีครับผม นานบ่โหซื้อจ้อยสวัสดีป้าตึงส้มตาขอบคุณ14ดวงใจด้วยนะครับเนาะขอบคุณ14ดวงใจนะครับผมเนาะวันนี้บ่าวต่อยก็ไม่เห็นดวงตานะครับผมเนาะพี่ป้านางก็สวัสดีจ้าพี่กิติพงศ์นะครับผมเนาะไม่ได้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเนาะท่านไหนขับรถขับลาอยู่ก็ ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะขอบคุณนะครับท่านไหนทานข้าวก็ทานข้าวให้อร่อยนะครับผมเนาะผมสวัสดีพี่น้องทั่วโลกเด้อมื้อนี้บ่าวต่อยก็มาเปิดบ้านยืนยันตัวตนนะครับ สวัสดีทักทายกันคือเก่านะครับผมเนาะมื้อนี้ก็ เข้าห้องผิดหรือเบาเนาะ <laughs> เข้าถูกแล้วครับผมขอบคุณนะครับดวงใจ27นะครับผมเนาะขอบคุณสำหรับพี่สาวคนสายสุนีก็พี่สันติสวัสดีจ้านะครับผมเนาะสวัสดีทักทายพี่สันติด้วยนะครับผมเนาะบ้านเบ้าต่อยก็มีหมอนมีศาสตร์อยู่ด้วยจ้าพี่สันติก็นอนบุญนาบอกว่าลงก่อนเด้อครับผมขอบคุณครับน้องลาตีก็พี่วริกาขนมไทยสวัสดีค่ะคุณวริกาด้วยนะครับพี่วรวุฒิก็พี่วริกาขนมไทยพี่น้องที่เข้ามารับชมย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผมเนาะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้ครับพี่พันธพรก็ตอบกับพี่วรชนนะครับผมสวัสดีค่ะนะครับผมพี่วรชนก็สวัสดีทายพี่ชุมพลนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ชุมพลคนด้วยนะครับพี่สังวานก็สวัสดีทายน้องก้อย ทักพี่มาดาไอ้ทักพี่ เจเจเนี่ยน้องละตีก็สวัสดีค่ะพี่ธิดารัตน์ด้วยนะครับผมเนาะหนู สวัสดีจ้าสวัสดีน้องก้อยคนสวยนะครับสวัสดีน้องก้อย ชัยพรอาสากติเมื่อนี้พี่สุบรรณแวะมาส่งกำลังใจดวงใจที่38ขอบคุณครับพี่ปาก็สวัสดีทักทายนะครับพี่สังวานก็บอกว่าเพื่อนน้องกวน5ดวงนะครับผมเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ปูนาเนาะเป็นยังไงแน่นอพี่สาวเนาะ แม่วิจิตตาบอกว่าสวัสดีทักทายทุกคนรอบห้องนะครับน้องอินดี้สวัสดี ไอ้ต่อยเจ้าเชงเงยยังเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวทำไม กล่องมันสูงเห็นสวัสดีค่ะพี่อุบลน้องเอก็น้องก้อยสวัสดีน้องก้อยนะครับผมพี่วรวุฒิก็น้องเอคอแข็งสวัสดีคุณเอนะครับผมนะสวัสดีนะครับ ส่งดวงใจครับผมขอบคุณครับขอบคุณ14ดวงใจด้วยนะครับผมเนาะพี่สันติก็ตอบกับน้องเอคอแข็งสวัสดีครับผมสวัสดีน้องเอคนหล่อๆหลางเด้อกอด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 จ้าพี่บอกว่าส่งกำลังใจให้เราได้จ้าขอบคุณนะครับขอบคุณหัวใจนะครับผมเนาะ <laughs> สายสุดีบอกว่าเดี๋ยวจะได้ พี่น้องจะได้โอ้เขามาเบิ่งกันหน้านะ <laughs> หน้าสดมากก็ไม่ไหวนะครับให้น้องก้อยด้วยได้จ้านอนเดี๋ยว <laughs> นอนข้านี่เดล่ะครับผมเนาะสวัสดีครับพี่อ้อยกิติยาคนสวยสวัสดีนะครับพี่สุบันก็บอกว่าวันนี้กินแต่ขนม คุณไม่มีของหวานเลยใช่ไหม <laughs> วันนี้กินแต่ของขมๆใช่ไหมไม่มีขนมหวานเลยใช่ไหม <laughs> สดใสเนาะพี่ธิดารัตน์ก็บอกว่าสวัสดีคุณ บุญหวายไอ้สกุลบุญหวายด้วยนะครับผมเนาะสวัสดีทักทายเพื่อนน้องบอกว่าพี่สังวานกดเอก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำนะครับผมน้องเอเป็นในที่แล้ว น้องเออ่ะ อ่านผิดก็บอกโทษขอโทษด้วยครับผมเนาะพี่วิริกาก็ตอบกลับนะครับพี่นันทกรน้อยนะครับผมเนาะสวัสดีค่ะนะครับ พี่นันทกร สวัสดีจ้าน้องลตีอัดหานนะครับผมเนาะน้องลตีก็สวัสดีทักทายน้องก้อยนะครับผมสวัสดีจ้านะครับผมเนาะน้องก้อยก็สวัสดีทักทายค่ะนะครับผมเนาะสวัสดีทักทายน้องเอนะครับผมสวัสดีมาสากตีสวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับผมเนาะสวัสดีทักทายครับผมเนาะสวัสดีทักทายครับผมเนาะพี่กำไรก็สวัสดีน้องอินดี้นะครับผมสวัสดีนะครับผมเนาะพี่รอจ้าน้องต่อยใช่ไหมพี่รอใช่ไหม อ๋อพี่รอนอ๋อครับผมขอบคุณพี่นะครับผมเนาะน้องสวัสดีน้องอินดี้ครับผมน้องอินดี้บอกว่าป้านางแฟนเพจสวัสดีจ้านะครับผมเนาะสวัสดีทักทายยินดีต้อนรับน้องเอไอเนาะน้องเอก็ตอบกลับนะครับผมน้องก้อยบอกว่าเดี๋ยวไปรอ อย่าเฝ้ารับด้วยจ้านะครับผมเดี๋ยวไปรออย่าเฝ้ารับด้วยจ้าเวทีหน่อยหนึ่งนะทำงานกะเช้าค่ะอ๋อเลิกงานหรือยังหรือว่าทำโอทีอยู่เนาะพี่เก๋ก็ตุ้งติ้งสวัสดีค่ะตุ้งติ้งด้วยนะครับผมสวัสดีครับพี่เพนสีน้องห้องเล็กๆก็ยินดีต้อนรับทุกกำลังใจนะครับผมน้องเอก็ตอบกับพี่วรวุฒิสวัสดีครับพี่วรวุฒิคนหล่อนะครับผมเนาะน้องอินดี้ก็สวัสดีนะพี่ตั้งตีไอเนาะน้องเอก็ตอบกลับนะครับผมน้องก้อยบอกว่าเดี๋ยวไปรอ อย่าเฝ้ารับด้วยจ้านะครับผมเดี๋ยวไปรออย่าเฝ้ารับด้วยจ้าเนาะได้ยินแต่ไม่ได้ทักค่ะนะครับผมเนาะน้องเอคอแข็งเด้อ น้องนุสรไม่ได้ทักทายน้องเอเด้อตอนนี้ทักทายแล้วนะน้องลตีก็พี่มีนาพี่ธัญญาบอกว่ากดหัวใจให้ดวงที่5แล้วเด้อจ้าครับผม <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพี่ธัญญาด้วยป้าตึงก็บอกว่าพี่เก๋บิวตี้ชาลอนสวัสดีจ้านะครับผมเนาะ มาส่งกำลังใจจ้าครับผมขอรับกำลังใจไว้นะครับน้องตรงติงก็ตอบกับพี่หลางเด้อสวัสดีจ้านะครับผมเนาะ สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ไอ สวัสดีพี่มาร์ค สวัสดีพี่เฟซบุ๊กนะครับ บ่าย 2 โมงไปกอดพี่จารุณีได้นะครับผมเนาะ พี่จารุณีก็ร้องเพลงเพราะนะครับผมเนาะ ไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พี่สังวานบอกว่าสวัสดีครับพี่ น้องสาวลาก็บอกว่าพี่เดือน สวัสดีค่ะพี่เดือนนะครับผมเนาะ สวัสดีทักทายพี่เดือนด้วยนะครับเนาะ น้องสาวลาวสไปเกาหลีนะครับผม ทักทายพี่เดือนนะครับผมเนาะ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับ ดวงใจที่ 10 นะครับผมเนาะ น้องตรงติงก็ตอบกลับนะครับผม ตาเอ ตาเอ ให้หัวใจสีแดงนะครับผมเนาะ คิดถึงตามหาเวลานาทีนะครับผมเนาะ ท่านไหนก็ตามหาเวลานาทีก็บอกได้นะครับ พี่วรรณพรก็ตอบกลับนะครับผม จ้าน้องชายคนหล่อๆนะ สวัสดีนะครับผมเนาะ วันนี้บ่าวตอยก็ไปเป็นเลขาตอนเที่ยงนะครับผมเนาะ ตกเวที <laughs> ตกนะครับ พี่วรวุฒิก็น้องก้อยชัยพรนะสาคติ สวัสดีจ้าน้องก้อยนะครับ พี่พนพรก็น้องฮ่องเต้ สวัสดีจ้านะครับผม น้องอนุสรณ์ก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่แพร โอ้ เห็นว่าบ่าวตอยมื้อนี้เออๆ นะครับผมเนาะ สวัสดีครับพี่ลีนะครับผมเนาะ พี่หลังก็อยู่ด้วยความเข้านะครับผมเนาะ สวยจริงๆ นะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผมเนาะ บ่าวตอยก็ว่าสิ <laughs> พี่สุบันก็สวัสดีไทยนะครับผม น้องก้อยชัยพร สวัสดีกอดๆ จ้า พี่วริกา พี่จันที สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมเนาะ พี่จารุณีบอกว่าส่งกำลังใจให้ค่ะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยครับ พี่วรชนก็ตอบกลับ พี่จันทีเข็มทองครับ ที่เข้ามาแล้วก็กดดวงใจให้เป็นกำลังใจให้นะครับผมเนาะ พี่เกก็สวัสดีจ้า พี่กิ่งการ ไอ้พี่กิ่งแก้วเนาะ สวัสดีครับ บ่าวตอยก็อ่านไม่ออก อ่านอะไรเนาะ ป้าตึงส้มตำก็ทักทายนะครับ สวัสดี กินดีแต่อ่อนแรง <coughs> อ่อนแรง อ่อนแรงเนาะ อ่อนแรงแหม อ่อนแรงแหม เพิ่นว่าเนาะ น้องก้อยบอกว่าสวัสดีจ้า สวัสดีครับผม ไม่ทันหรอกจ้า <laughs> เร็วมากจ้า น้องต่อยครับผม ขอบคุณ พี่สังวาลคนสวยก็นอนหลับฝันดีนะครับผม ทุกคนเนาะ นอนหลับ ขอบคุณนะครับ 40 ดวงใจนะครับผมเนาะ แล้วก็ 18 ดวงตาด้วยนะครับ บางห้องก็อยู่ไม่ได้นานนะครับผมเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะ น้องตุ้งติ้งก็บอกว่าสวยๆ จ้า <laughs> ไอพี่ดาวเหรอ พี่ดวงหรือเปล่า เออ พี่เดือน พี่เดือน <laughs> ขอโทษครับพี่เดือนเนาะ ขอโทษนะครับพี่ เห็นไหม คอมเมนต์ก็จะปิดหน้าเราไง คอมเมนต์เราก็จะปิดหน้าเราไง เพราะว่าขาตั้งกล้องสูง สวัสดีจ้า สวัสดีน้องราตรีคนงามเด้อ โอ้ บ่เห็นหน้าโดนเนาะ สวัสดีค่ะพี่ เอียงเนาะ มื้อนี้เอียงเนาะ น้องอินดี้ก็ไปก่อน ไปก่อนเอียงเนาะ ได้ โอ้ อ่านบ่ทันแล้ว พี่กิติพงศ์ พี่สังวาลก็บอกว่า ดวงพร ฝันดี ฝันดี ให้หัวใจนะครับ น้องเอก็บอกว่าน้องก้อย ฝนตกบ่จ้า <laughs> ฝนตกบ่ มีอะไร อะไรเนาะ อะไรเนาะ บัดนี้น้องก้อยก็สวัสดีจ้านะ น้องราตรีสวัสดีค่ะ พี่ดวงด้วยครับ พี่ดวงมาแล้วครับผมเนาะ พี่เจเจ ดวงมาแล้ว ดวงมาแล้ว น้องเอก็บอกก้อยอยู่ใต้ทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีค่ะพี่ปาด้วยนะครับ สวัสดีทักทายพี่ปาด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับ 39 ดวงใจด้วยนะครับ น้องก้อยก็บอกว่า เอ เอ ต้นมะเขือพวงนะครับพี่เอพี่วิรชัยตุ้งติ้งสวัสดีครับผมน้องลุสอนก็สวัสดีค่ะพ่อวีคนหล่อไปก่อนค่ะนะครับผมเนาะ ลาไปก่อนเด้อค่ะนะครับผมเนาะ มาแล้ว ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็มากดดวงใจให้นะครับขอบคุณมากมายนะครับผมเนาะบ่าวต่อยก็เปิดบ้านนะครับผมเนาะพี่วิริกาก็พี่กำไหลสวัสดีครับผมเนาะพี่กำไหลก็เอก็แข็งสวัสดีครับเนาะพี่องเต้บอกว่าหัวใจดวงที่31ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับหัวใจดวงที่31นะก็โดนเนาะ หอมได้เด้อครับผมหอมได้เด้อ